รักลูกให้ถูกทาง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ คุณพ่อคุณแม่หลายคนเห็นลูกใช้สื่อออนไลน์แล้ว มีความรู้สึกกลัวอยู่เหมือนกัน เพราะว่าข่าวมีอยู่บ่อยๆว่าเด็กเลียนแบบจากสื่อออนไลน์ในการทำแบบโน้นแบบนี้ วันนี้วิทยากรของเราแพทย์หญิงวิมลรัตน์ วันเพ็ญจากสถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นราชนครินทร์จะพูดให้ฟังว่าการที่จะเกิดปัญหาการทำร้ายตนเอง จากสื่อออนไลน์เนี่ย มันมีลักษณะอะไรที่คุณพ่อคุณแม่จะเข้าใจได้บ้างคะ
เรื่องของการเล่นเกมเยอะๆหรือใช้อินเทอร์เน็ตเยอะๆเนี่ยนะคะ มันมีการเปลี่ยนแปลงของสมองค่ะเพราะว่าการเล่นเกมหรืออินเทอร์เน็ตเยอะๆเนี่ยมันทำทุกอย่างเนี่ยมันบนความตื่นเต้นบนความที่เราสามารถควบคุมได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะผิดก็เริ่มใหม่ผิดก็เริ่มใหม่แถมตื่นเต้นกับเรื่องอะไรบางอย่างที่มันหวือหวาที่มันเป็นเรื่องของความรุนแรงด้วยพวกนี้พอทำไปเยอะๆค่ะสมองเกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะคือเบรกไม่ดี นะคะเพราะฉะนั้นต่อไปเวลาเกิดเรื่องชีวิตจริงที่ทำให้เราต้องเบรกอารมณ์ของเรา มันจะเบรกไม่อยู่ค่ะ เพราะเวลาเราเล่นเกมอินเทอร์เน็ตมันไม่ต้องเบรก ไม่ชอบปุ๊บก็ปิด ไม่ชอบปุ๊บก็ปิด เริ่มต้นใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ชีวิตจริงเวลาโดนเพื่อนคุณครูครอบครัวทำให้เราไม่พอใจปุ๊บ เราเบรกคนอื่นไม่ได้ แต่เราก็ไม่เคยฝึกเบรกตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นการแสดงออกมันก็เลยอาจจะรุนแรงทั้งตัวเองและคนอื่น ถ้าเป็นเด็กกลุ่มที่เรียกว่าลูกเราเป็นคนเงียบๆนะคะ ดูขี้กังวลเยอะๆ คุยอะไรก็ดูเงียบๆ พวกนี้ค่ะ เวลาเบรกไม่ดีปุ๊บจะฆ่าตัวเองค่ะ ทำร้ายตัวเอง แต่ถ้าลูกคุณพ่อคุณแม่เป็นประเภทแบบเวลาไปขัดใจปุ๊บอาละวาดอะไรอย่างนี้ตลอดเวลา อันนี้ต้องระวังค่ะ เพราะว่าพอเราไปยุ่งกับเขาแล้วเบรกไม่ดี เขาจะฆ่าเราหรือว่าทำร้ายเราแทนนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็มีข้อแนะนำค่ะว่าการเล่นเกมอินเทอร์เน็ตเนี่ยค่ะ ก็ไม่ควรจะเกิน 2 ชั่วโมงต่อวันนะคะ เพราะถ้าเกิน 2 ชั่วโมงต่อวันไปเรื่อยๆปุ๊บ มันจะมีความเสี่ยงมากค่ะ ที่ไปทำให้เบรกในสมองเนี่ยมันทำงานผิดพลาดไป อยากให้ดึงลูกๆมาทำกิจกรรมอย่างอื่นบ้างนะคะ
พื้นฐานของความสัมพันธ์ในครอบครัว เป็นเรื่องที่มีความสำคัญตลอดชีวิตของเด็กเลย ถ้าลูกมีความสัมพันธ์กับครอบครัวที่ดี ปัญหาซึ่งเกิดขึ้นทั้งน้อยและใหญ่ ก็จะผ่อนคลายไปได้มาก แล้วก็ช่วยลูกให้รอดพ้นจากสถานการณ์ต่างๆได้มากมายทีเดียว เพราะฉะนั้นมองดูนะคะว่าเราอยู่ในบ้าน มีความสัมพันธ์อย่างไรกับลูก มันจะช่วยลูกได้ตลอดชีวิตของเขาทีเดียว พบกันใหม่คราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
รักลูกให้ถูกทาง